ตั้งใจของน้องได้บ่ โทรมาง้อ คือวันสองวันที่ผ่านมานะครับ มันก็ เป็นวันที่ค่อนข้างร้อนแรงเกี่ยวกับกระแส วิพากษ์วิจารณ์นะครับ เป็นวงกว้างไม่ว่าเป็นสังคมของทางอินฟูแวดวง บันเทิงต่างๆ ก็ หันมาให้ ความสนใจ กับผู้บ้านฟินแลนด์ นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่า จะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้นักข่าวบุกขึ้นรถตู้ แล้วมันแบบ เมื่อคืนแบบคนมันเยอะมาก คนมารอดูผมเยอะมากเมื่อคืนนี้ที่ เพชรบูรณ์ใช่ปะ ทีนี้พอแบบ คนมันเยอะมาก ปกติการสัมภาษณ์นักข่าวนี่ไปข้างหลังเวทีเนาะแต่เมื่อคืนนี้มัน เห็นใจแบบทุกคนทุกฝ่ายก็เลยอ่ะงั้นให้นักข่าวขึ้นมาสัมภาษณ์บนรถก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยมาให้สัมภาษณ์บนรถเมื่อคืนนี้บนรถตู้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะ เผยแพร่วันไหน ไปไหนคะ ผมมาโกดังครับวันนี้มาดูแดนเซอร์ซ้อม สวัสดีนะครับ ยังไม่ทานข้าวเลยเนี่ยเพิ่งตื่นเช้าเมื่อคืนนี้มีคอนเสิร์ตที่ งานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ เพิ่งตื่นแล้วก็นี่แหละกำลังจะออกไปโกดังไปดูชุดเสื้อผ้าหน้าผม แต่ตื่นขึ้นมายอมรับว่าเจอตัวเอง จนไม่อยากเปิดโทรศัพท์อ่ะ เบื่อหน้าตัวเองไปเลย ไม่อยากจับโทรศัพท์เลยวันนี้กับเมื่อวานนี้กับวันนี้แบบ เปิดขึ้นมาเห็นแต่ตัวเองโอ้ย วิ่นไหล เปิดเฟซเปิด TikTok เปิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเห็นแต่เจ้าของแม่ เห็นแต่ตัวเอง แล้วแบบ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ขำอยู่ เป็นสีสันให้กับสังคมได้ผมปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นสีสันให้กับสังคมไทย ได้ตลกขบขันกัน ขอบคุณนะครับ 3,600 ท่านกดแชร์ให้ผมหรือยังครับ ผมกำลังจะไป นี่แหละข้างหน้า แต่ผมเอ็นดูนะ ในวันที่แบบ ต่อให้ใครวิพากษ์วิจารณ์เรามากแค่ไหนอะไรเงี้ย FC ผมก็ยังแบบรักผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจะเป็นง่อยเป็นเงี้ยวก็รักผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยโอ้ยผมแบบ เออคนรักฉันแบบ ที่เป็นฉันจริงๆนะสิแม่เออ แล้วแบบ เมื่อวานข่าวมันแรงเนาะข่าวมันแรงมาก คนเขาอยากรู้บ้างว่าตัวจริงเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย แล้วมีด้อมหนึ่งมีแบบแฟนคลับ คนหนึ่งเป็นผู้หญิง ถือป้ายไฟแบบป้ายไฟมาเลยเป็นมือถือป้ายไฟอ่ะ FC เกน้อยพะนะ FC เกน้อยมักเกน้อยพะนะพันมา คือแสดงว่ามาจากข่าวทั้งหมดเลยแฟนคลับเมื่อวานนี้มาจากข่าวหมดเลย แล้วรถตู้เมื่อวานที่แบบขี่ออกจากงานอ่ะเขามาเคาะรถตู้ตึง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 อะไรเงี้ย เก๋น้อยสู้ๆเด้อลูกบักลาเก๋น้อยสู้ๆเด้อลูก เก๋น้อยสู้ๆอะไรเงี้ยเคาะเงี้ยนะ เคาะกันแบบซ้ายขวาซ้ายขวาย่าเปิดไฟในเบื้องหน้าเก๋น้อยอันนั้นนี่4,000 คนแชร์ให้หน่อยครับแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อย เดี๋ยวผมแชร์ให้ตัวเองดีกว่า แชร์ให้เจ้าของก่อนเด้อ คอยบอกการอ่านคอมเมนต์ คือจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ย <coughs> ต้นกำเนิดของการโพสต์นะไม่ได้มีอะไรเลย นะครับไม่ได้มีอย่างเลย ถ้าคนรู้จักพี่ว่าฟินแลนด์จริงๆอ่านแล้วจะตลกอ่านแล้วจะขำ พี่นม ติดป้าย ติดได้เลยนะพี่ถ้ามันพร้อมเราติดเลยพี่ อยากหัวจะควงอะไร สวัสดีนะครับ แล้วเมื่อวานคุยกับเบส เบสบอกว่าอะไร มันขำ เบสมันขำ มันหัวแม่ หัวรอเข้าแม่ แล้วอะไรเนี่ย อะไรของเธออีกเนี่ย อะไรของเธออีกพะนะ คืนคุยน้ำกันเดี๋ยว โทรไปสรุปข่าวอยู่ว่าน ยอดยาดมเดี๋ยวยังไงสรุปให้สิ้นเดือนนะครับ คุณเบส คุณนอนสวยๆนั่งสวยๆอยู่บ้านนั่นแหละ ไปไหนคะ ผมมานี่ค่ะ